ครับผมก็สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องช่างติ๊กโมเดลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ช่างติ๊กนะครับจะพามาทำคลิปนะครับ มารวบรวมรถโมเดลครับของช่างติ๊กนะครับ ว่าตอนนี้มีกี่คันแล้วนะครับ วันนี้ก็จะถือโอกาสมา ทำความสะอาดครับ ในช่วงหลังสงกรานต์นะครับ รถโมเดลของช่างติ๊กนะครับ ทั้งหมดนะครับ ตอนนี้ก็จอดรวมกันครบทุกคันนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีคันไหนเสียหายนะครับ วันนี้ สภาพสมบูรณ์เต็มร้อยหมดทุกคันนะครับ นี่ก็เป็นรถน้ำมันนะครับ คันนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไรนะครับ ก็มีอะไรมากครับ ปัดฝุ่นนะครับ เดี๋ยวพับกระจกลงก่อนนะครับ ผมจะใช้ไม้ค้ำไก่นะครับทำความสะอาดเขานะครับ รถเกียวนะครับ ก็ยังไม่มีงาน อะไรเล่นให้ดูเลยนะครับ เพราะว่า พายุเพิ่งออกไปนะครับ แล้วก็ดินมันเปียกมากนะครับ ยังขนดินไม่ได้นะครับ เทรลเลอร์เก่านะ อ๋อครับลืมไปนะครับ หายไปคันหนึ่งนะครับ หายไปเจ้าเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ JO8G นะครับเทรลเลอร์คันแรกสีม่วงนะครับ เดี๋ยว FC จะได้รู้กันนะครับว่าเขาหายไปไหนนะครับ รถไถของเราก็นะครับ จอดสนิทนะครับรถไถขนแทงน้ำนะครับนี่ครับ ถัดมาก็จะเป็นนะครับเจ้าฟุตโซ่นะ ก็ล้างน้ำไม่ได้ครับ ก็ใช้ปัดฝุ่นอย่างเดียวนะครับ ถ่ายทำคนเดียวก็อาจจะสั่นๆหน่อยก็ขออภัย FC ด้วยนะครับ จะบิ๊กเตอร์นะครับ เจ้านายักษ์ครับฝั่งนี้ ถือเป็นรถที่ ไม่เคยเสียเลยนะครับเจ้านายักษ์นะครับ ตั้งแต่เล่น FC ดูกันมาก็ไม่เคยพังเลยนะครับเจ้านายักษ์ของเรานะครับคันนี้นะครับ ส่วนคันอื่นก็มีพังบ้างนะครับ อันนี้ก็กิก้า เหลืองทอง นี่เป็นร็อกกี้ครับ ทุกคันก็จะเป็นประมาณเดิมนะครับไม่ได้ว่าผมแต่งเพิ่มอะไรมากมายนะครับ ยังอยู่เดิมๆนะครับรถทุกคันของผม เพราะว่า ช่างติ๊กไม่เน้นแต่งมากนะครับเน้นเล่น FC ดูกันนะครับ ถัดมานี่ก็จะเป็นเดกาคันเขียวครับคันแรกนะครับ คันแรกของทีมงานเลยครับคันนี้ เป็นคุณปูเลยก็ว่าได้นะครับเดกาคันเขียวนะครับ ยังดูดีอยู่นะครับ เดกาเขียว ครั้งนี้ไม่ได้จอดเรียงลำดับนะครับจอดไว้แบบ อยู่คันนี้ครับเซมิดัมนะครับ เดกา27ครับเซมิดัม คันนี้นะครับเคยผ่านมรสุมมาแล้วนะครับ เคยนอนตากฝนนะครับทั้งคืนนะครับคันนี้ ก็สภาพก็เหมือนที่ไทย FC ดูกันนะครับ ยับทั้งคันนะครับ แล้วก็เป็นโรเบตนะครับ360ของเรานะครับ ก็ผมก็จะทำความสะอาด ทุกปีนะครับนี้ครับช่วงสงกรานต์นะครับ แต่ปีนี้ไม่ได้เส้นนะครับไม่ได้เส้นไหว้นะรถนะครับเพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะครับ โควิดระบาดหนักนะครับ ก็เลยไม่ได้จัดงานเซ่นไหว้อะไรมากมายนะครับสงกรานต์นี้ ปกติผมจะทำทุกปีนะครับ ปีนี้ทั้งรถโมเดลครับทั้งรถไทยรถ ไม่ได้เซ่นไหว้เลยนะครับ นี่ผมก็ซ่อมแล้วนะครับนี่ครับพ่วงนะครับวันนั้นที่นี่ครับตรงนี้นะครับ ที่ว่า มันคัสซีมันแตกนะครับผมก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับทากาว และแท็กไปเรียบร้อยแล้วครับก็แน่นปกตินะครับ คันสุดท้ายครับ เทเลอร์ครับ ตัวนี้เป็น CD 700นะครับ ก็น่าจะเป็น ถ้าเป็นตัวจริงๆก็น่าจะเป็นอยู่ที่38นะครับเครื่อง P11 ก็ไม่ค่อยทราบเท่าไหร่นะครับว่าเครื่องเท่าไหร่นะครับตัวนี้ น่าจะ38นะครับ CD 700เทเลอร์คันนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เขาก็ฝุ่นเขาก็จะออกแล้วนะครับ ถ่ายทำคนเดียวนะครับก็จะสั้นๆหน่อยนะครับ โอ้ครับลืมเลยครับยังเหลือแมคโครอีก2คันครับ แมคโครนะครับ ถือว่าเป็นคุณปู่ของเราแล้วก็ได้นะครับคันนี้ ก็ปีก่อนที่ถ่ายไปก็ ยังไม่มีพวกนี้นะครับยังไม่มีพวก semi-dump พวกเทเลอร์นะครับแล้วก็ พวก low bed อะไรเงี้ยก็ยังไม่มีนะครับ ตอนนี้ก็มีเพิ่มมา ทั้งรถ หลายคันอยู่ครับ แต่6ล้อไม่มีเพิ่มครับก็จะมีเพิ่มอีกคันหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่า งานนี้ช่างติ๊กจะเอาเทเลอร์นะครับ เทเลอร์คันเก่าของผมนะครับ ผมจะเอาไปทำอะไรนะครับเดี๋ยวเราดูกันคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกหมดเลยนะครับยังไม่ได้เล่นให้ FC ดูกันนะครับ สีเริ่มถลอกแล้วครับนี่ พุ่งกีนะครับนี่ฮะสีเริ่มถลอกแล้ว ที่ทำสีไปวันนั้นนะครับนี่ครับเริ่มออกสีเหลืองแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับรถทุกคันผมก็ จะใช้ไม้ขนไก่นะครับปัดฝุ่น เดี๋ยวผมจะดูให้ดูมุมบนนะครับ นี่นะครับทีมงานช่างติ๊กนะครับ นี่ครับมีกันประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เทเลอร์ จะโชคนิรวิทย์นะครับเทเลอร์ ถัดมาก็เป็นเพลงเมืองศรีนะครับ แล้วก็ เจ้า360นะครับ ที่สุ แล้วก็มีเอกภูทรครับ27นะครับมาฝั่งนี้ครับ6ล้อครับ เด็กการ็อกกี้แล้วก็มีจิก้า นายักษ์แล้วก็มีวิกเตอร์แล้วก็มีฟูโซนะครับถัดมาจะเป็นรถไถ เดินตามนะครับแล้วก็รถไถ M9000 ของเรานะครับนี่คันนี้ น่าจะเป็นสาลีลากนะครับอันนี้จะเป็นรถเกียวนะครับฝั่งนี้รถน้ำมันครับ ก็ประมาณนี้ครับแมคโครครับก็ยังมี2คันเดิมนะครับไม่ได้ซื้อเพิ่มอะไรมา ก็คลิปนี้ก็ขอสวัสดี FC ครับสวัสดีครับหลังสงกรานต์นะครับก็ เริ่มทำงานกันปกตินะครับ ก็ยังไงก็ขอให้ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทอง ปราศจากโรคภัยทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ